กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ก็สิพามาเที่ยวถนนคนเดินครับนำทีมโดยไอ้พระเอกนิทานก้อมนี่ละ ครับสวัสดีครับ เป็นบายบายหรือหวัดดีเนาะ เอาไปกันเลยย่างลุย แต่ก่อนนี่ก็ถนนคนเดินนั่นอยู่ทงสีเมืองครับย้ายลงมาริมมูลมาด้านแรกเขาก็จะมาพ้อนี่ล่ะครับ แบ่ครับโอ้แพะ แล้วแต่ผู้สิเอิ้นครับผู้ลางคนก็เอิ้นแบ่ผู้ลางคนก็เอิ้นแพะ แบ่นี่คือสิแม่นทางสปป.พุ่นครับเพิ่นเอิ้นโอ้ยตาฮักเด้ ได้ยินแต่เพิ่นว่าซอยจุแบ่แซ่บ ลูกก็อยากได้พ่อเอาให้แหน่พ่อ มันน่ารักดี ลูกสาวว่าหือพ่อว่าเอาสองตัวนี่อุ้ยสองตัวนี่เป็นตาฮัก หนูว่าให้เอาแพะบ่ได้ให้เอาผู้สาวนี่สองตัวนี่มันเป็นตาฮักจังวะหนีหนีพ่อไปหม้องอื่นลูกก็ให้พี่น้องเอ้ยเนี่ยมึงผู้สาวก็บ่ได้โอ้ย นี่มาเบิ่งแนวกินพี่ แนวกินก็หลากหลายมีให้เลือกหลายดีพี่น้องเลือกบ่ถูกหรอกคุณนะแนมเบิ่ง เออแนวกินมีแต่แนวเป็นแต่แซ่บๆบัดเทื่อนี้ เลี้ยงเฮ็ดดากฟาดอยู่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดสิ ไผมักอันใดก็มาเลือกกินเอาเด้อครับเด้อ สดๆใหม่ๆ ของส้มของหวานของคาวมีเบิดพี่น้องเลย หม้องนั่งกินก็มีเพิ่นก็มีโต๊ะให้นั่งกินครับ ชมบรรยากาศเป็นเพลงก็มีให้ฟังครับค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้า เอาใบกัญชามาใส่ต้มไก่ ว้ายพี่น้องเพิ่นบ่ได้ฮ้องดอกข้อยนี่ละฮ้องเอง ไปเลาะหาแนวกินตัว อันนี้โรตี อันนี้มันหยังดะโอ้ เป็นตาแซ่บอยู่หรอก ไล่ตาเลยพี่น้องหลายหลายโอ้ย ยังอีกไกลอยู่เนี่ย เศร้าเมื่อยซะก่อนจะย่างตัว ยืนงวกซ้ายงวกขวาบัดตานี้โอ้ย นี่ไปทางไหน สุดลูกหูลูกตาพี่น้องเลย งวกมากก็มาพ้อเวทีหมอลำบัดนี้หมอน้อยๆอ้วนหัวอยู่หน้าฮ้านเอาเต้ยหมอลำเต้ยเต้ยจะสิมีแต่โศกเต้ยโศกเต้ยโศกให้เนี่ยเต้ยโศกเต้ยโศกให้เนี่ยยกมือเกเรอยู่ข้างเวทีบักน้อยๆก็กวนดีๆแต่หมอลำนี่มันอุกพอตายข่อยเปิดข่อยนาย เอาพากันม่วนลงไปแต่ว่าอย่าตีกันเด้อ เอาทั้งลูกไส้ก็จะกินขนมได้บัดนี้ ขนมอิหยังกะอันช็อกโกแลตบ่ อันแนวเขียวห่างนี่มักแท้ๆ อันพ่อค้ากับคนซื้อนี่มันคือทรงเดียวกันแท้น้อ มันคือกันแท้น้อไปย่างต่อบัดแต่นี่หาแนวอื่น นี่แนวแท่งก็มีผู้ใดมักแท่งลอตเตอรี่ โอ้ผู้สาวผู้สาวผู้สาว ทั้งนี้บนซ่อนดอกแนวกินบนซ่อนแต่ผู้สาว เป็นหยังล่ะบัดนี้ไข่นกกระทาเสียบไม้ ไม้ได้สิบบาทบักละ เอาก็สีดซอสใส่ให้ปีดปีดรับรองแซ่บบักละ เอาจ่ายเงินแล้วก็ไปกินให้เบิ่งแหน่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะฝ่าเอามาโซ่ซะก่อนนี่ครับมีหญ้าโอ้แม่นหญ้าสลาย ยัดว่าแต่นี่ จังไดแซ่บบ่งับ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 อู้แซ่บอยู่พอแซ่บแซ่บแซ่บอืม ใส่ใส่นัวนัวโอ้แซ่บผ่าน เอาจะลองกินมั้งก็พอมันแซ่บอยู่บ่ ใส่เบิ่งมันเป็นรสชาติจั่งใดให้พ่อชิม เอาหยัด กรอบกรอบโอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บผ่านอยู่พี่น้องอื้อแซ่บแซ่บโอ้ย เอาก็ส่วนคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ครับคลิปหน้าก็ไม่ไหมครับโอ้ยแซ่บแซ่บโอ้ยบ๊ายบายครับขอบคุณครับสวัสดีครับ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 